สสมุ่งได้พูดหมดแล้วนะ
วาระสภาก็ไม่ไม่สำคัญเท่ากับจัดตั้งรัฐบาล
เผื่อพี่จะเป็นมือประสานไงคะเผื่อพี่จะเป็นมือประสานแบบว่ายืนยันว่าได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีจริง
โอ้โหไม่ไม่ไม่
ๆ อย่างเงี้ย
ไม่ไม่ตรงนี้ผมว่าเป็นระหว่างพรรคกับพรรคต้องเป็นผู้บริหารพรรคกับผู้บริหารพรรคคุยกันถูกป่ะเป็นเรื่องใหญ่นะไม่ใช่เรื่องเล็กนะ มันไม่ได้เรื่องในวาระสภาเนี่ยเป็นเรื่องของการ
มองมองมองว่าไอการร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยนี่สะดวกไหมคะ
คือ ผมว่าให้เป็นผู้บริหารพรรค เป็นคน ตัดตัดสินใจดีกว่านะฮะเพราะว่า ต้องดูว่า ว่าคุยกันแล้วแนวทางเป็นยังไงมากกว่านะส่วนนี้
แต่ที่ผ่านมาก็เคยไปคุยกันแล้วเนี่ยทางหัวหน้าพรรคได้บอกหรือเปล่าว่าที่คุยกัน
อ๋อเนี่ยเขาแค่พบหารือแค่หลักการคร่าวๆไม่ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอยู่แล้วใช่ไหม ลงลึกรายละเอียดท่านหัวหน้าทางท่านเลขาเขาต้อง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 คุยมากกว่านี้อยู่แล้ว
แต่แต่ว่าทีมเจรจาก็ต้องมาคุยในในพรรคอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะมาแจ้ง
เอาผมว่า ทางพรรคส่วนมากก็ ต้องเข้าต้องต้องให้สิทธิ์สิทธิ์ของผู้บริหารพรรคอยู่แล้วถูกไหมในการเข้าไปคุยใช่ไหมฮะ ทางหัวหน้าทางเลขาก็ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคอยู่แล้ว พรรคการเมืองผู้บริหารสูงสุดก็คือหัวหน้าเลขานะ ถูกไหมใช่ไหมฮะ เดี๋ยวต้อง
แนวโน้มแนวโน้มสี่เก้าอี้ที่คาดว่าจะได้ร่วมรัฐบาลอาจจะเป็น
ผมว่าเป็นเป็นเป็นการที่ที่สื่อมวลชนหรือทั่วไปวิเคราะห์กันมากกว่าก็เอาจำนวนสสแต่ละพรรคมีหารกันตามปกติคือมันง่ายสูตรนะรัฐบาลกี่ร้อยเสียงก็หารสามสิบห้าคนแค่นั้นเองมันก็สูตรเดียวกันหมดแหละถูกไหมมันไม่รู้หรอกว่าใครได้กี่ที่แต่มันอยู่ไม่ได้คุยกันเนี่ยเพราะว่าต้องให้ผู้บริหารไปคุยกัน
รัฐมนตรีเดิม
ส่วนเราเองก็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 รอผู้บริหารทางพรรคไปคุยมากกว่า
จะอยู่กระทรวงแรงงานเหมือนเดิมไหมคะ
ดูแล้ว
เอาไม่ตรงนั้นยังมันพูดไม่ได้อนาคตทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้บริหารเขาคุยกัน
ดูแล้วแนวโน้มสดใสไหมคะ
แนว ที่จะ
ร่วมรัฐบาลนะคะ สดใสไหมคะ
คือคือด้วยความเคารพจริงๆว่าตัวผมเองไม่ได้เป็นเป็นคนไปดิวนะผมก็ยังไม่ทราบจริงอันนี้ นะก็ ผมเชื่อว่าถ้า ถ้ามันจะไปเดินทางกันไปข้างหน้าได้มันต้องมีการคุย ถ้าเราเป็นพรรค ที่จะเป็นแกนนำก็ต้องคุยทุกพรรคอยู่แล้วแล้วก็อุดมการณ์พรรคไหนไปด้วยกันได้ก็ต้องไปด้วยกันได้ ทุกคนมันต้องเป้าหมายเดียวกันประเทศชาติบ้านเมืองทุกคนถูกไหม มันต้องเดินไปให้ได้แค่นั้นเองแค่อย่างที่นโยบายพรรคเรามีอยู่แล้วแค่แค่นโยบายเดียวคือไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพรรคที่เกี่ยวข้องกับ กับสิ่งที่ทุกคนทราบนะนะ
ได้คุยกันไหมว่ายังไงก็ไม่ควรโหวตก่อน เพราะว่า
อ๋อคงไม่ได้คุยลึกขนาดนั้นครับไม่ได้คุยลึกขนาดนั้นเมื่อกี้ท่านเลขไอ้โฆษกท่านสสมุ่ง ได้ได้
ได้พูดถึงตัวบุคคลไหมคะ
ได้พูด
ที่จะโหวตให้อะค่ะ ถึงคุณเศรษฐา
ยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นวันนี้ทุกคนก็ยังไม่รู้ผมเองยังไม่รู้สื่อมวลชนก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าตกลง ใช่ไหมจะออกมาเป็นรูปแบบไหนต้องรอวันที่เท่าไหร่สิบพรุ่งนี้หรือป่ะสิบหกพรุ่งนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ผมว่าทุกอย่างมันจะเป็นทีทีละ step นะฮะ นะฮะก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะ
แต่แต่ก็ไม่ติดใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อไทยเสนอใครก็ตาม
คือคือตอนผู้บริหารพรรคได้ได้ได้แถลงไปแล้วเนี่ยฮะว่าติดแค่เรื่องเดียวคือ คืออย่าอย่ามี คือเราร่วมกับพรรคการเมืองที่มีความคิดตรงข้ามกันสุดโต่งไม่ไหวแค่นั้นเองนะแค่นั้นเองตรงอื่นเราเราไปทางเดียวกันได้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเราไปด้วยกันได้หมดทุกอย่างนะครับนะ นะขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กล้องพี่ไม่มี
อุ้ย